เตาเผานะคะร้อนๆนะคะ หยุดพัดไม่ได้นะคะ กางแขน เตรียมพร้อม ลองเตือนอ่ะเตรียมไป ก้าวขาไปข้างหลังนะคะวน วน วนแขนด้วยนะคะคว่ำมือไว้นะคะวนแขนเอาเท้าแตะหลังอย่างนี้นะคะอ่า ท่าง่ายๆท่าง่ายๆนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะท่ายากรอทีหลังนะคะ <laughs> อันนี้นะคะแขนไม่ตกนะคะอยู่ในระนาบนะคะอันนี้ลดแขนไปในตัวนะคะเท้าก้าวไปข้างหลังนะคะแขนก็วงนะคะวงเป็นวงกลมนะคะวงกลมเข้าไว้นะคะอ่าเป็นท่าลดแขนนะคะอาจจะเห็นใน YouTube หรืออะไรนะคะวนแขนอย่างนี้นะคะกระชับกันได้เลยนะคะหนึ่งท่าแล้วนะคะเราจะทำหนึ่งนาที ไป ไป เดี๋ยวค่อยขยับยากขึ้นนะคะ ไปอีกสิบห้าวินาทีวนแขนไม่ตกกาดไม่ตกนะคะ วันนี้ทักทายกันน้อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะคะอยากจะทักทายนะคะเขียนมาเลยสวัสดีสวัสดีนะคะไป เบิร์น อ่ะ เลย ไป หนึ่งนาทีนะคะ ยังไม่หนึ่งนาทีนะคะ วน เหลือบนาฬิกานะคะดูนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเรามีช่วงพักเบรกนะคะ นิดหนึ่งนะคะ อ้าวไปท่าสองนะคะ แตะ แตะเตะขาตรงๆนะคะแตะ ไป ไป หนึ่งนาทีนะคะ แขนเหมือนกังหันอย่างนี้นะคะเตะตรงๆ ไปเรื่อยๆนะคะหนึ่งนาที ไป เหงื่อแตกกันแน่นอนนะคะเห็นท่าง่ายๆนี้แต่ว่าเราไม่หยุดกันเลยนะคะ สี่เซตนะคะ ฮู้ ฮู้ เดี๋ยวพักเบรกกินน้ำนะคะพูดเยอะคอแห้ง <laughs> เอาบอกแล้วออกกำลังกายไม่เหนื่อยนะคะพูดเหนื่อยมากกว่านะคะ ไป หนึ่งนาที ยังเพิ่งจะสามสิบวินาทีเพื่อนๆลุย เตะขึ้นไปตรงๆนะคะไม่ต้องงอเข่านะคะเตะตรงๆเลยเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ อยากได้ขาอยากได้ท้องนะคะท่านี้เลยนะคะจริงๆท่านี้เน้นได้ท้องนะคะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะยกขาขึ้นเอาไปท่าที่สาม วิ่งเหยาะๆท่ามัชนะคะ ไม่ต้องเร่งสปีดนะคะ บอกแล้วเพจนี้นะคะสามสิบบวกสี่สิบบวกนะคะ วัยคุณแม่นะคะ เอาพอประมาณนะคะ วิ่งมัชนะคะหนึ่งนาที ไปเรื่อยๆ เตะขาสูงไว้นะคะเตะขาไปข้างหลังสูงไว้ มัช วิ่งเหยาะๆไปเรื่อยๆ เพื่อนๆไม่ต้องจับเวลาค่ะเดี๋ยวซินดี้จับให้นะคะ ไปสามท่าแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างนะคะลุกขึ้นมาตอนนี้นะคะ ลุกขึ้นมาตอนนี้ใครพร้อม ลุย ลุยฮู้ ไป ท่าที่สี่ ชกย่อชกย่อชกย่อชก โอเคเวลาเหวี่ยงหมัดนะคะออกเรียออกแรงนะคะ เหวี่ยง เหวี่ยงหมัดตั้งแต่หัวไหล่ไปเลย นะคะ ไปเรื่อยๆชก ชก ไป ประมาณนี้นะคะ ปลดปล่อยได้นะคะท่านี้นะคะ เครียดแค้นใครอยู่นะคะ นึกหน้าไว้นะคะแต่อย่าไปทำจริงนะคะ <laughs> ออกแรงนะคะ ชก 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 ลุย ไป ไม่เหนื่อย ยังไม่เซ็ตเลยเหนื่อยไม่ได้นะคะไป ไป ชก ชกย่อกึ่งชกนะคะประมาณนี้ ไป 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 ต่อเนื่อง ไป ท่าสุดท้ายนะคะ ยกขานะคะไม่ต้องกระโดด ยกสูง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  ยกให้ถึงระดับเอวไป ไฮนี นะคะ ท่านี้เรียกว่าไฮนีนะคะเพื่อนๆขา ไป ยกเข่าให้สูงนะคะ หน้าท้องจะได้ลดนะคะ ไม่กาดตกไม่ยกเตี้ยนะคะ ที่วางไว้มือระดับเอวเนี่ยเพื่อให้ขาขึ้นมาโดนมือนะคะเราจะได้ ยกขาได้สูงระดับเอวนะคะ ไป ไป <laughs> อ่ะเดินหน้าเดินหลัง <laughs> อยู่กับที่เบื่อไหมอยู่กับที่เดินหน้าเดินหลังได้นะอ่ามามา ไป ลุย อ่ะ ห้าท่าแล้วพักไม่ไม่ขยับไม่หยุดขยับนะคะ cardio พักก็ต้องเขย่าขาไว้ <laughs> ย่ำไว้ เตรียมตัว ลุย รอบที่สอง อ่ะ โอเค อ่ะไปเดี๋ยวเรา ยกขาไปข้างหลัง ไป ลุยหนึ่งนาที ไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนสี่รอบนะคะสี่รอบนะคะอยู่กันก่อนใครเพิ่งมานะคะไม่เป็นไรยังเหลืออีกสามรอบนะคะแตะแตะวนแล้วแตะวนแตะลุยซินดี้สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะไหวสิคะต้องไหวสิคะเคเมื่อวานนี้นะคะท่านโหดกว่าอีกนะคะวันนี้นะคะเบรกนะคะเป็น cardio เบาๆลุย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 ไปท่าสองตัวแตะแตะแตะไปไปยกขาสูงนะคะใครอยากหน้าท้องลดนะคะยกขาสูงๆยกตรงๆนะคะไปไปไปลุยลุยลุยแตะแตะแขนอย่าได้พักขาอย่าได้พักเตะตรงๆเตะเตะเตะฮู้ฮู้เตะลุยเซตที่สองเองนะคะอีกสองเซตอย่าเพิ่งไปไหนลุยลุยท่าหนึ่งหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะไปฮู้ฮู้ไปเพื่อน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 ถ้าว่างแล้วนะคะมาลุยกันไปท่าที่สามนะคะชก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 สวยๆนะคะเพื่อนตั้งการ์ดมองที่ปลายมือเวลาเวียงนะคะเวียงจากหัวไหล่เวียงจากหัวไหล่เลยไปมาตรงตรงเกร็งแขนออกแรงพุ่งแขนนะคะตั้งแต่หัวไหล่ไปเลยนะคะยกชกชกชกถ้าชกสวยนะคะก็คือเราเกร็งแขนนะคะเราออกแรงจริงๆนะคะเราไม่ได้ยื่นแขนนะคะแต่เราออกแรงชกพุ่งไปข้างหน้านะคะแรงเหวี่ยงจากหัวไหล่กันเลยไปไปฮู้ไปมองหน้าคู่ต่อสู้ไว้นะคะมองหน้ากล้องไว้ <laughs> ไปลุยลุยชกชกชกเฮ้ยไปหนึ่งนาทีนะคะมัชมัชไปสวนสนามค่ะซ้อมวิ่งไว้นะคะเราต้องซ้อมวิ่งทุกวันนะคะ <laughs> เกิดเหตุฉุกเฉินใดๆนะคะเราจะได้แบบข้อไม่ติดนะคะ วิ่ง ลุยได้ ไปแหมหนึ่งนาทีเองนะคะวิ่งหนึ่งนาทีนะคะจิ๊บมากนะคะ การที่เรา cardio นะคะหลอดเลือดเราก็จะสะอาดหัวใจก็ทำงานดีปอดก็ทำงานดีนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องพูดเยอะเหมือนซินดี้ก็ได้นะคะหายใจเข้าลึกลงท้องหายใจผ่อนยาวๆฟู่ออกนะคะเพื่อนๆก็จะรู้สึกไม่เหนื่อยเลย cardio เซตนี้ชิลมากนะคะ พูดไปออกไปจะเหนื่อยกว่าเพราะว่าสูดหายใจลึกไม่ได้นะคะแต่เพื่อนๆนะคะหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ อันนี้คือเทคนิคในการที่ cardio แล้วไม่เหนื่อยเลยนะคะ ไป อ่ะ ท่าต่อไปนะคะให้นี่ ไป ให้นี่ ยกสูง ยกสูง ยก ไป โอเค ที่เหลือบมองนี้ไม่ได้ค่ะ จดกระดาษเล็กๆไว้นะคะมีห้าท่า เขียนชื่อท่าไว้นะคะแหมออกไปพูดเยอะนะคะมีลืมกันได้นะคะอ่ะมาลุยหนึ่งนาทีไป ไปเรื่อยๆลุย เซตที่สองเองนะคะยังอยู่อีกเยอะ ไปยกเข่าให้สูงถึงระดับเอว ยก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  ไป ยกไปเรื่อยๆนะคะอ่า ไป ใครใกล้หนึ่งนาทีอาจจะรู้ขารู้สึกว่าขาหนักนะคะถ้าใครขาใหญ่แต่ให้เพื่อนรู้ไว้นะคะอย่างนี้แหละนะคะไขมันออกแน่นอนนะคะโอ้องศาความร้อนมาแล้วค่ะนะคะเหงื่อร่วมมือเหงื่อนะคะความร้อนมาเลยมาตอนนี้เลยนะคะไป ไป หนึ่งนาทีนะคะ ลุย อ่ะเดี๋ยวจะได้พักเบรกแล้วนะเซตที่สอง ฮู้ครบเป้งสามกันเลยอย่าหยุดเยอะอย่าหยุดเยอะหยุดเยอะไม่ได้ cardio ไป แตะแตะแตะ ไปไป ไม่พาพักนะคะ cardio พักไม่ได้นะคะ อ่ะเพื่อนๆคะเพื่อนๆคิดว่าสี่ท่านี้อ่ะห้าท่าสิห้าท่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะชอบท่าไหนมากที่สุดเขียนกันบอกบอกกันมาเลยนะคะสำหรับซินดี้นะคะ ซินดี้ชอบท่าชกนะคะสะใจสุดนะคะอ่ะเพื่อนๆชอบท่าไหนนะคะท่าแรกนะคะเล่นแขนนะคะท่าที่สองนะคะเอามือแตะเท้านะคะท่าที่สามวิ่งมัชนะคะท่าที่สี่ย่อชกนะคะท่าที่หน้าที่ห้านะคะเรียกว่าไฮนี ยกลุย ลุย ไป Burn นะคะสี่รอบนะคะสี่รอบยี่สิบนาทีไม่รวมพักนะคะไป วู้ วน การไม่ตก วนไปวงกลม วน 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 อ่ะฮู้ ยก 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 ยกนะคะไป ไป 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 อู้ ท่าที่สองไป เตะ เตะ ไป วู้เตะ วน วน ยกขาให้สูงไหมนะคะใครอยากหน้าท้องลดไวๆ burn ไขมันหน้าท้องไวๆนะคะยกขาให้สูงไว้นะคะ เตะ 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 รับประกันได้นะคะท่านี้นะคะเพื่อน burn มื้อเย็นออกหมดแน่นอน <laughs> ลุย ลุยจุกอยู่อย่ามานะคะนะคะเพราะว่า cardio นะคะ อ่ะไม่มีการพักเลยนะคะ รับประกันได้นะคะใครกินปุ๊บออกปั๊บได้จุกกันแน่นะคะ ลุย ลุย ฮู้ ฮู้ ไป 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 เตะให้สูงไปเลยเพื่อน ทุกคนยังอยู่กันไหมทุกคนยังอยู่กันไหมอย่าเพิ่งทิ้งซินดี้ไปไหนนะคะมาออกกันก่อนเพิ่งเข้ามา ก็ยังอยู่กันได้นะคะ อันนี้เซตที่สามเองนะคะต่อไปนะคะ มัช โอ้ โห วิ่ง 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 วิ่งเข้าไป อ่ะคิดถึงพี่ตูนไว้นะคะเราวิ่งหนึ่งนาทีนะคะแต่พี่ตูนนะคะวิ่งตั้งแต่ใต้สุดเหนือสุดเลยนะคะวิ่งไม่รู้กี่วันกี่เดือนนะคะ เราวิ่งหนึ่งนาทีแค่นี้เองนะคะเราไม่บ่นเราไม่เหนื่อยนะคะเราไม่แก่ เราไม่แก่นะคะวิ่งแค่นี้เราไม่เหนื่อยนะคะ อย่าอย่ายอมรับนะคะว่าอายุเยอะง่ายๆนะคะ ตราบใดที่สุขภาพเราดีนะคะสมรรถภาพเราดีนะคะ ตัวเลขเป็นแค่อายุนะคะ ความเฟรชยังมีนะคะ ความเก๋ายังมีความแข็งแรงยังมี ลุย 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 ไป ไป สี่ยก ไม่ย่อท้อเตรียมตัว ท่าต่อไป ฮู้ ชก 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 ไป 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 คิดถึงใครเอ่ยตอนชกคิดถึงใครเอ่ยนะคะ เงินเดือนออกแล้วนะคะรู้ว่าไปกินกันเยอะนะคะ ถึงเวลาเอาออกนะคะเราต้องยุติธรรมกับร่างกายนิดนึงนะคะ เข้าเยอะออกเยอะ เข้าเยอะก็ต้องออกกำลังกายเยอะนะคะ เข้าอย่างเดียวตัวไม่ขยับนะคะเราก็จะกลายร่างได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไป ไป ไหนบอกสิ เดือนเมษาเจอวันหยุดนะคะต่อเนื่องนะคะเก้าวัน เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะขึ้นกันกี่โลคะ อ่าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะขึ้นกันกี่โลบอกหน่อยสิ อ่ะ ซินดี้ไม่ยอมค่ะซินดี้รักสวยมากนะคะไม่ยอมโลเดียวก็ไม่ยอม <laughs> เดี๋ยวนะคะกด follow ไว้นะคะ follow กันเยอะๆนะคะเมษาพาออกยี่สิบแปดวันนะคะใครอยากนะคะตามนะคะเมษานี้นะคะหุ่นไม่พังนะคะตามซินดี้ไว้เลยนะคะต่อไป high knee นะคะยกขาสูงถึงระดับเอวไปไป หนึ่งนาที ใครนะคะไม่อยากหุ่นเมษานะคะพังเตลิดเปิดเปิงนะคะ อ่าต้องมานั่งเครียดบนตาชั่งไม่กล้าชั่งน้ำหนักไม่กล้าดูตัวเลขเลยนะคะ เมษานี้นะคะอยากให้มีคนนะคะ พาลดหุ่นหุ่น fit firm นะคะ กดนะคะ follow ไว้กดแชร์ด้วยค่ะนิ้วเพื่อนๆว่างไหมคะแชร์เก็บไว้ทำด้วยนะคะแชร์ไปฝากคนอื่นด้วยนะคะให้คนอื่นนะคะได้ออกกำลังกายตามกันนะคะ รับประกันได้ว่าเพื่อนออกไหวค่ะซินดี้นะคะ เลือกท่านะคะสี่สิบบวกก็ทำไหวสามสิบบวกก็ทำดีห้าสิบบวกก็ยังไหวนะโอเค ไป ยกขาสูงๆยก ยก ไป ใกล้แล้วใกล้จะเบรกรอบที่สามแล้วนะคะ อ่าแล้วยังเหลืออีกหนึ่งเซตนะคะ ไม่ย่อท้อนะคะ ไป ตีลังกาเป้ง ไป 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 วน วน ไม่ให้พักนะคะ cardio ไม่ให้พักนาน ไป ลุย <laughs> อ่ากาอย่าตกแขนยังไม่ตกเซตสี่แขนตกไม่ได้นะคะ ลุย แตะขาหลังนะคะ ขาไม่มีเบรกนะคะ cardio ขาต้องย่ำตลอดออกแต่ช่วงบนนะคะ ไม่ได้นะคะ ลุย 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 อ่า เซตสี่แล้วนะคะไม่มีการ์ดตกนะคะเพื่อนๆค่ะ อ้อนวอนเลยนะคะอ้อนวอนสาวๆนะคะเดือนเมษายนนะคะ อ่าอย่าเป็นคุณแม่เปลี่ยนร่างนะคะเปิดเทอมนะคะเปลี่ยนร่างให้คุณลูกไม่ได้นะคะต้องเป็นคุณแม่คนเดิมนะคะ อ่ะเลขสี่แล้วนะคะใส่ใจสุขภาพกันนิดนึงอยู่กับลูกนานๆนะคะคุณเพื่อนค่ะ อ่ะทุกคนเตรียมตัว เตรียมตัวแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนท่า ฮู้ ไป แตะ แตะ นะคะ เรานะคะสาวๆ Power Ranger นะคะแรงดีไม่มีตกนะคะชาร์จแบตมาเต็มนะคะ นอนให้อิ่มนะคะ ใครที่นอนไม่พอนะคะอย่าออกกำลังกายนะคะ ร่างกายนะคะอยู่อยู่ในโหมดซ่อมแซมนะคะไม่เสริมสร้างแน่นอนนะคะ แชร์ไว้ได้นะคะถ้าใครยังอ่อนเพลียอยู่นะคะ อย่าเพิ่งทำ นะคะแชร์ไว้แล้ววันไหนร่างกายพร้อมนอนพร้อมนะคะไม่เพลียไม่เปี้ยนะคะนอนหลับอิ่มนะคะ วันนั้นวนกลับมาทำได้ นะคะไม่ไปไหนซินดี้ไม่ไปไหนถ้าคุณเอาไปเก็บไว้นะคะเก็บไว้ดูสินส่วนตัว <laughs> ถ้าคุณเก็บซินดี้ไว้ซินดี้ก็ไม่หายไปไหนนะคะไม่ต้องรีบออกวันนี้ก็ได้นะคะ ร่างกายพร้อมแล้วค่อย cardio นะคะ อ่าเดี๋ยวหัวใจวายนะ <laughs> ไป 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 มัชเปลี่ยน เอาวิ่งวิ่งสไลด์พุ่งกัน ลุยเซตที่สี่เซตสุดท้ายแล้วค่ะคุณเพื่อนค่ะ อดทนกันนิดนึง เหงื่อชุ่มให้ชุ่มไปรับประกันได้สระผมนะคะเย็นสบายนะคะออกกำลังกายเสร็จนะคะ cool down ก่อน cool down ก่อนนะคะให้อุณหภูมิร่างกาย ต่ำลงก่อนนะคะอยู่ดีๆไปอาบน้ำไม่ได้นะคะ ตัวร้อนจี่นะฉี่เลยนะคะ ร้อนจี่เลยนะคะไปอาบน้ำนะคะเดี๋ยวป่วยไม่สบายได้นะคะ ปรับอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วค่อย ไปอาบออกกำลังกายไปอาบน้ำนะคะ นั่งพักผ่อนกัน กินน้ำกินเชคกันไป ลุย ลุยโค้ชแรงเยอะโค้ชโดบมาแล้วนะคะโดบเฮดรินโฟมาแล้วนะคะไป ลุย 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 ไป เปลี่ยนท่าชก ชกโอ้โหเหงื่อเข้าตาคิดดูนะคะว่าโอ้เหงื่อออกดีมากขอเพื่อนเหงื่อออกดีมากเนี่ย แต่ว่าซินดี้ไม่ได้กินชานะคะในช่วงเย็นนะคะกินแค่หกโมงเย็นเลิก นะคะเดี๋ยวนอนไม่หลับ ชา burn ไขมันได้ดีแต่กินเย็นไม่ได้นะคะ รับประกันได้นะคะถ้าใครกินช่วงนี้นะคะถ้าไม่ใช่สายแข็งคาเฟอีนนะคะตาค้างถึงเช้าเลย ลุยชก ชก เซตที่สี่แล้วแรงไม่ตกลุย ลุย ชก เวียงออกหมัดออกหมัดลุย ลุย ฮู้ ลุย ชก ไป ไป ฮู้ ยังไม่หนึ่งนาทีเหลือบแล้วไม่เห็นหนึ่งนาทีนะคะยังอยู่ท่าเดิม ลุย ลุย ไป ชกเวียงหมัดสวยๆค่ะเวียงเวียง เวียง ฮู้ ฮู้ ลุย ไปท่าสี่ให้นี่วู้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณเพื่อนค่ะปรบมือค่ะใครอยู่ดูถึงเซตที่สี่นะคะปรบมือให้ตัวเองนะคะใครนะคะ ออกพร้อมซินดี้นะคะ ไม่ว่าจะเข้าที่เซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่นะคะเราจบเส้นชัยไปด้วยกันนะคะโอ้โหคือคุณคือคุณคือคนสุดยอดแล้วนะคะอ่าที่ตั้งใจนะคะที่จะลุกขึ้นมาออกไปพร้อมกันนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะใครไม่ว่างนะคะไม่ว่ากันนะคะเก็บซินดี้นะคะเอาไว้ดูส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเก็บแชร์ไว้เก็บไว้ใน เอ็ม เอส เอ็น บันทึกไว้อะไรแล้วแต่นะคะเก็บซินดี้ไว้ด้วยนะคะแล้วมาออกกำลังกายกับซินดี้วันไหนก็ได้เรียกซินดี้ขึ้นมานะคะซินดี้ก็ออกพร้อมคุณ <laughs> กด follow ไว้นะคะใครอยากเมษาหุ่นไม่พังนะคะออกกำลังกาย ยี่สิบแปด วันตามซินดี้นะคะกด follow ไว้เลยอ่ะโอ้ เป้ง